รุ่นนี้นะคะ ซื้อมา ค่ะสามสิบล้านนะคะ ต้องมาเดินนะคะ ต้อง ค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับแบกลูกเที่ยวอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาอยู่ที่นาจอมเทียน สามสิบสอง นะคะ วันนี้เรามาพักคอนโดชื่อ ลองบีซคอนโดนะคะ ซึ่งอยู่หาดบ้านบ้านอำเภอนะคะ วิวก็จะเป็นทะเลหาดบ้านอำเภอ เพราะห้องนี้เป็นห้อง sea view นะคะ ซึ่งเราได้มาในราคาพิเศษ ปกติเนี่ยห้องนี้จะราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท วันนี้เราเหมือนมา low season เงี้ยค่ะ ได้ราคาพิเศษ ก็ลดมาเหลือ หนึ่งพัน บาทนะคะ ซึ่งเป็นห้องที่ ติดทะเลเห็นวิวทะเลแล้ว ชั้นดาดฟ้า จะมีสระว่ายน้ำนะคะ ซึ่งเป็นสระน้ำเกลือนะคะ เดี๋ยวเรามาดูภายในห้องกันนะคะ ว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ ที่เป็นสิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ นี่นะคะ ก็จะมีครัวให้นะคะ เราสามารถทำกับข้าวได้นะคะ ก็มีตู้เย็น มีไมโครเวฟนะคะ มีให้ทุกอย่างแล้วก็ จะมีรายการพวกมาม่าอย่างเงี้ยค่ะ ขนม ซึ่งถ้าเราจะกินก็เสียตังค์เองนะคะ แล้วก็อาหารเช้าเนี่ย ถ้าอยากได้ก็คือบอกน้องนิติข้างล่างได้นะคะ น้องเขาก็จะมีให้นะคะ เดี๋ยวมาดูในห้องนอนกันนะคะ ซึ่ง มีคนจองที่นอนก่อนแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราแป๊บอ่า
อารัน ลูกนอนก่อนคนแรกอะจ่ายตังค์นะลูก คนนอนก่อนจ่ายตังค์นะ เดี๋ยววันนี้ลูกต้องจ่ายนะค่าห้องอะโอเคปะ โอเคไหมครับ โอเคไหม โอเคไหม โอเคป่ะ โอเคยกมือขึ้น โอเค โอเคยกมือขึ้น เออ เออ โอเค โอเค จองที่นอนคนแรกทุกทีเลยนะ อ่ายิ้มหน่อยลูก ยิ้มหน่อย เอ๊ะยิ้มหวานหน่อย เออ ค่ะ นี่เป็นวิวชั้นแปดนะคะ ที่เป็นสระว่ายน้ำนะคะ ที่เป็นซีวิว สระว่ายน้ำจะเป็นสระแบบสระน้ำเกลือนะคะ ซึ่ง เราก็มาว่ายตอนเย็นๆอย่างเงี้ย แต่วันนี้เราก็เลยว่าเราก็เลยไม่ได้ลงเล่นน้ำ เดี๋ยวเราไปดูด้านบนกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าหาดบ้านอำเภอนะคะ ซึ่งตรงนี้มันจะเป็นสวนสาธารณะที่เทศบาลเขาสร้างไว้ มีเครื่องออกกำลังกายนะคะ ที่แบบ มาออกกำลังกายตอนเย็นๆได้ แล้วก็มีเครื่องเล่นของเด็กนะคะ ให้เล่น แล้วก็มีโล้ชิงช้าอยู่หน้าหาดนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูกันนะคะ กลัวด้วย ไม่กลัวน้ำด้วย อารันไม่กลัวน้ำนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้เปลี่ยนชุด เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนเสื้อผ้า วันนี้ทะเลสวยมากเลย เดี๋ยวพาอารันไปเดินทุ่นดีกว่า
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเอ้ย
ไปที่ทุ่นนะคะ อันนี้เป็นทุ่นลอยเข้าไปในทะเลนะคะ ทุ่นนี้นะคะ ซื้อมา ติดป้ายว่าในราคา สามสิบ ล้านนะคะ ต้องมาเดินนะคะ ต้องมาเดินให้ได้นะคะ แล้วก็สัญลักษณ์ของหาดบ้านอำเภอนะคะ ก็จะเป็นกังหันอันนั้นนะคะ ที่หาดบ้านอำเภอนี้นะคะ พระอาทิตย์ตกสวยมาก คือมานั่งชมวิวพระอาทิตย์ตกที่นี่คือคุ้มค่ะ เดี๋ยวเราจะนั่งพักตรงนี้แป๊บนึงนะคะ เฮ้ยเหนื่อย ถ่ายรูปให้หน่อย
พอน้ำมันเข้าปาก เค็ม คนว่าเค็ม
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ป๊าป๊าของอลันด้วยนะครับ